สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ในตอนนี้เราถึงไหนแล้ว ดูป้ายนะครับ จำปาดงนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มา หลายอาทิตย์แล้วนะครับ เนื่องจากด้วยภารกิจและหน้าที่นะครับ เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปีงบประมาณใหม่นะครับ ต้นปีงบประมาณไตรมาสแรกนะครับ2566นะครับ แล้วก็ มีการ ไปช่วยน้ำท่วมด้วยนะครับ งานก็เยอะนะครับนิดนึง ช่วงนี้ ก็อาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้ก็ว่างนะครับ จากงานเสาร์อาทิตย์ ก็เดินทางมาหา ทีมงานนะครับ ที่จำปาดงนะครับลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์เรานะครับอันนี้อยู่ในหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ สดๆนะครับที่ โคกหนองนาจำปาดงนะครับ นี่ครับปู่ปาริจิตนะครับ ก็ คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ คืบหน้าไปเยอะแล้ว หลังจากไม่ได้ มานานนะครับ ก็น่าจะใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับ ใกล้แล้วเสร็จก็เหลือช่วงรอยต่อนะครับ ช่วงรอยต่อ โอ้โกโก้ไลท์นะครับ โอ้ไลท์ส่องมาแล้วนะครับ โอ้ ไอหนุ่มเกาหลี ดูบรรยากาศนะครับ โอ้ สดๆนะครับตอนนี้ ไงครับ ฮะ โอ้ได้เสียงามเนอะ
ครับ ปกติคือเห็นมาวันศุกร์
ติดงานโอ้งานเยอะมากเลยช่วงนี้ โอ้
กลับเย็นนี้บ่
โทรศัพท์ใหม่เอ้ย
อันเก่าอะละ
บ่
เคสไหม
เฮ็ดไหมวะ
<laughs>
โอ้มาถึงก็ถามวันกลับแล้วนะครับ ตามสไตล์โกโก้ไลท์นะครับผม
ครับผม ครับผมต้องถามไว้ล่วงหน้า
เอาคือเงียบเดี๋ยวไปใส่กันเบิด
พูนเฮ็ดอันบ้านแอซิดอยู่
อ๋ออยู่ข้างในบ่
ครับ
อ๋อ วันนี้ก็10:30เนาะ โอ้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยบ้านพี่หนึ่งก็มาตั้งแล้วเนาะ
ครับผม
พร้อมเข้าอยู่
พร้อมแล้วครับ เมื่อวานก็เห็นพี่เน่งพี่เมย์ก็ทำความสะอาด ตั้งแต่บ่ายๆนะจนมืด
นี่นะครับเป็นบ้านของ
มากับใครครับ
เมเดซอรี่ครับมาคนเดียวดิจะให้มากับผู้ใด
อ๋อมาคนเดียวบ่
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ห้องน้ำก็ ยังทำโครงอยู่เนาะ
ครับ
ยังตั้งโครงอยู่นะครับ
กำลังทำโครงอยู่
ตอนนั้นก็ได้ยกเสาช่วยอยู่ โครงการก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆอันนี้ร้านกาแฟนะครับในห้องน้ำ
อืม
วันนี้ศาลาก็เสร็จแล้วเนาะ
ครับเสร็จแล้ว
ศาลาองค์ปู่จำลองนะครับ โอ้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยไม่ได้มาเกือบเดือนแล้วเนี่ย
อืม
ไปช่วยน้ำท่วมอยู่ขอนแก่น
โอ้เห็นอยู่ เห็นอยู่ครับ
โอ้ท่วมหนักท่วมหนักปีนี้
แต่ตอนนี้ยังท่วมอยู่บ่
ไม่ลดเพราะว่าน้ำเขาปล่อยออกมาจากเขื่อนอุบลรัตน์
ไม่ลดอีก
เพราะว่าเขาต้องระบายเพราะมันเกิน100%แล้วน้ำที่เขื่อน
อืม ครับ ไปแค่ขอนแก่นบ่
แม่น
อืม
เพราะว่าพื้นที่รับผิดชอบอยู่แถวนั้น
ครับ
อยู่น้ำพอง บ้านโนนเชือกน้ำพอง
อยู่น้ำคลอง น้ำพอง
ติดปก
หึ
ปก เดี๋ยว
<laughs> คนเกาหลีครับผม
เกาหลีเห็นพี่นาทีก็ย้อมเหรอ พากันย้อมผมเหรอ
ผมย้อมก่อนเล่าอีก
เอาบ่
อืม <laughs>
ลุงอยู่ข้างในบ่
ลุงเพิ่นยังบ่มาครับ
เอาบ่
ยังบ่มาเลยสงสัยเมื่อยอยู่
อ๋อเดินทางบ่อยช่วงนี้
ครับ เพิ่นเฮ็ดไอ้หยังนะเมื่อวานนี่รั้วกำแพงเพิ่นน่ะ อืม
ต่อขึ้นอีก เพิ่มความสูง
ต่อ อืม
นี่บรรยากาศสดๆนะครับ
สดๆร้อนๆจริงๆด้วยนะผมเนี่ย
อากาศ ฝนไม่ตกเลยบ่
มันก็เพิ่งสิหยุดประมาณ3-4มื้อเนี่ยแหละครับปกติก็ตกเบิดมื้อ
ทางอุดรตกดีดี
อืม
เดี๋ยวผมดับรถก่อน
ไปดับรถก่อนนะผมจะรอทานอะไรมาด้วยนะผมว่า
วอร์มเครื่อง โอ้เปลี่ยนไปเยอะมากเลย นี่นะครับอู้เสาไฟเพิ่งเห็นได้เนี่ย
เปลี่ยนจังไดครับ โอ้จ่าเอ็มเพิ่งเห็นเสาไฟนะ
ไม่เห็นในคลิปแล้วแต่ว่าเพิ่งเห็นของจริงไง
อ๋อ อืม
โอ้มารอบนี้มีไฟฟ้าใช้แล้วนะครับ
มีอย่างเปลี่ยนแน่ครับเนี่ย
เยอะ
เยอะ
ใช่
อันปูก็เอาเหล็กออกไปแล้ว
ปู่ก็เอาเหล็กที่เรา ยกนะครับที่เราได้เชื่อมทำเป็นโครงแล้วก็ยกมาเอาออกหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะ
อืม
ดูแล้วใกล้
รอแค่ช่างมาแหละครับ
น่าจะใกล้ได้ฉลองแล้วแหละ
อืม
มนแคนแก่นคูณ
เอาบ่
ไม่รู้ <laughs> รอดู
<laughs> เอาวันฉลองนี่มาอยู่บ่เนี่ย
ก็เดี๋ยวถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็ได้มา
อืม
แต่ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวดูทางไลฟ์สด
ครับ
โกโก้ไลฟ์แล้วกัน
อืมแจ๋ว
เจ้าของเพจดังนะฮะโกโก้ไลฟ์
หืม <laughs>
9,000 ยัง
หืม
9,000 หรอวะ
มันอยู่ที่8,000ตอนนี้ มัน8,000ตอนไปศาล อ่า
เมื่อกี้เนี่ยปะ
บ่แม่นเมื่อกี้นี่ก่อนเมื่อกี้นี่
อ๋อ รอบก่อน
ครับมันไปได้ยอดตอนนั้น ได้ประมาณ โอ้ คนเบิ่ง300,000 400,000น่ะ
ยอดวิวนะ
มันเลยได้ขึ้นมา8,000แล้วตอนนี้มันหยุดแล้ว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้น
ครับ
ของผม 4,600 <laughs> ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทางเพจ YouTube นะครับ เอ้ยเพจ Facebook
เพจ Facebook
กดไลค์นะครับ แล้วก็ MU9 นะครับผม
ครับผม
เราก็ทำควบคู่กันไป
แต่จะผ่านกดยากกว่า YouTube หน่อย
10,000 คนเนาะ
ครับ
10,000 คนนะครับ คนติดตามถึงจะมีรายได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ส่งดาวได้นะครับผม ใครเข้าไปดูเนาะ
ของผมก็เดือนหนึ่งก็สิมีดอกคนหนึ่งเดือนก็บ่มีเลย
<laughs>
<laughs> ส่งดาว
เออ โอ้ร้อนเนาะ
อยู่ห่มก็เย็นอยู่
บรรยากาศนี่นะ
บ้านเนี่ยโอ้ยแทบเฮ็ดหยังบ่อยากได้ไหม
เออเห็นลูกสาวผู้ใดบ้างมาแบบ
ฮะ
ลูกสาวให้มา
สาวยายสมร
บ่
โอ้
สวยบ่
สวยมาก
โอ้ขึ้นกลับแล้วบ่
ยังครับผม
ขึ้นมาไหมเนี่ย
ตอนนี้เพิ่นอันพาลูกสาวไปบ้านอยู่เดี๋ยวก็มา
สุรินทร์บ่
ครับ
อ๋อ เห็นในคลิปกูเกิลไลท์เหรอวะ
อ๋อนั่นแหละ
มันมาลูกชายมาด้วยไหมเหรอ
แม่น
นี่นะครับ อัปเดตล่าสุดที่โคกหนองนานะครับ
ครับเข้าห่มอากาศเย็นเลย
ครับผมนู่นนี่มาไหม
มาครับอยู่พุ่นน่ะอยู่เทิงรถ
อ๋อนู่นเอารถมาบ่
อยู่เทิงรถ
โอ้ยังไม่
ไปไหม
ล้างล้อรถใหม่เลยเนี่ย
<laughs>
ต้องล้างล้อด้วยเนี่ย
ครับนู่นก็เพิ่งมาฮอตเนี่ยละ
บ้า
ครับ
โอเคนะครับ อัปเดตล่าสุดเนาะ
ครับผม
ก็อยู่กับ Google Live นะครับ คลิปนี้
ครับผม
ก็แนะนำทางหลังบ้านเดี๋ยวค่อยเดินไปดู
ครับ
เห็นว่าขึ้นกันหลายหลังแล้ว บ้านพี่น้อง YouTube เรา
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับ